สวัสดีครับ เจอกันนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ฝนตกมาสองวันแล้วนะครับ ไม่ใช่สองวันเนาะตลอดทั้งอาทิตย์นะครับ ดูสภาพคอกของพ่อแม่พันธุ์กับหนอนแมลงวันลายนะครับ ชื้นแฉะ นะครับ ก็เลยวันนี้ก็จะมาดูนะครับว่า อาหารที่ อยู่ข้างในนะที่เอามาให้เขาฟักนะครับ หรือว่าให้เขามาวางไข่แล้วก็ตกมาเป็นตัวนะครับ ไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ เข้าไปดูข้างในกันครับ โอ้สภาพ สภาพมัน มันจะมีน้ำขัง <laughs> ที่จริงแล้วการป้องกันที่ดีก็คือ แบ่งแบ่งข้างหนึ่งให้มันโดนแดดเนาะอีกข้างหนึ่งไม่โดนแดดนะครับ ก็เลยมันมันก็จะมีน้ำขังแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ หลังจากที่ผมเอาอาหารนะครับ มาวางไว้นะครับ ให้เขา ได้มาวางไข่นะครับโอ้นะครับ อันนี้ ยังมีส่วนที่ยังไม่เป็นตัวเนาะนะครับ ก็ขูดเอานะครับ ทำการขูดนิดหน่อยนะครับ สภาพคอกก็อู้นะครับ มาแล้วมาแล้วเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ หลังจากที่ผ่านไปนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ การที่จะอนุบาลนะครับ ก็จะเอา จะเอาไข่นะครับ อีกทีหนึ่งแต่ว่าผมทำแบบลัดขั้นตอนนะครับ อันนี้คือหนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เราไม่ต้องมาขูดเอา เอาไข่นะครับทำเหมือนในในหลาย ๆ อาจารย์ที่ทำนะครับ ของผมจะ ทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวหนอนแบบนี้ก็คือเอาไป ในบ่อปูนต่อเลยนะครับ เพราะว่า ก็คือลดขั้นตอนการทำ ที่ยุ่งยากนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่มีเวลาเนาะอย่างอย่างผมเนี่ยนะครับ อย่างผมไม่มีเวลาอาทิตย์หนึ่งผมจะ เอามาวางนะครับ เอาไม้เนี่ยนะครับ ไม้เอามาวางไว้บนแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เขา พ่อแม่พันธุ์นะครับ ทำการผสมพันธุ์กันข้างนอกนะครับ แล้วก็ไข่อยู่บน ไม้นะครับ ผ่านไปสามวันนะครับ ไข่ที่อยู่บนไม้นะครับ ก็จะตกลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ ทำการฟักตัวนะครับ เป็นหนอนลงมานะครับ ครบหนึ่งอาทิตย์ หนอนตัวนี้ก็คือเราเอาไปอนุบาลต่อนะครับ ก็คือไปขุนให้เขาอ้วนขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาให้อาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นปลานะครับ หนึ่งอาทิตย์ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ มันง่ายนะครับ ลดขั้นตอนนะครับ ส่วนสำหรับพ่อแม่พันธุ์เนาะนะครับ วันนี้ ไม่มีแดดเท่าไหร่เนาะนะครับ เพราะว่าวันวันนี้ฝนตกนะครับ เขาก็จะมาจับคู่กันนะครับ บางตัวก็ รอแดดนะครับ ถ้าวันไหนแดดจัดๆนะครับ พ่อแม่พันธุ์จะจับคู่กันเยอะนะครับ แล้วก็ทำการวางไข่นะครับ อันนี้เป็นการทำลัดขั้นตอนนะ ถ้าใครไม่มีเวลาทำแบบนี้ได้นะครับสำหรับการที่จะเพาะเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับ ฝั่งหนึ่งจะมีหลังคานะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีหลังคา เพราะว่าอย่างน้อยก็คือ วันไหนที่ ฝนไม่ตกนะครับ มีแดดออกนะครับ เขาก็จะไปอยู่ตาม ตรงที่เป็นแดดนะครับ สภาพคอกนะครับ จริงๆแล้วในในคอกที่ ที่ดีนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้นะครับ เพื่อให้เขามาเกาะนะครับ พ่อแม่พันธุ์มาเกาะที่จะมากินน้ำนะนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะมาเกาะกินน้ำเพราะว่าเขาก็ อาศัยน้ำ ก็เหมือนกับเราเนี่ยแหละนะครับ กินกินน้ำด้วยนะครับ หลังจากที่เขา ผสมพันธุ์กันนะครับ ใช้เวลาอยู่สองวันนะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็จะ ก็จะตุยนะครับ เป็นวัฏจักร ที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ถ้าวันไหนแดดจัดๆเนาะนะครับ พ่อแม่พันธุ์จะจับคู่กันเยอะนะครับ สำหรับ ไข่ที่ยังไม่เป็นตัวหนอนนะครับ ก็จะเอาไปขูดนะครับ เพื่อที่จะทำการอนุบาลต่อนะครับ แต่ก็มีส่วนน้อยนะครับ อันนี้ถ้าสมมุติว่าเอาเอาออกมานะครับ ก็จะมีเป็นบ่อนะครับ บ่อปูนนะครับ หรือว่ากระบะ เราเอามาอนุบาลต่อนะครับ ก็เทรวมกันเลยนะครับ หนอนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ เราก็คนขุนอาหารอีกรอบนึงนะครับ ก็เทรวมกันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงแรกๆนะครับ แนะนำว่าถ้ามีลำนะครับลำผสม นะครับ ป้องกันไม่ให้เขานะครับ ตัวน้อยๆยังอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คอยเอาอาหารให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนกระบะที่จะใช้ก็เราก็ไป ไปใส่อาหารนะครับ อาหารที่จะเอามาล่อก็จะเป็นกลุ่มของหัวอาหารนะครับ หัวอาหารไก่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ จะเอาไปให้ปลานะครับ การเอามาให้ปลาก็เป็นการนะครับช่วย ลดค่าหัวอาหารนะครับ ปลาก็จะ รออยู่แล้วนะครับ รออยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นการลดต้นทุนนะครับ ในเรื่องของการ ซื้อหัวอาหารนะครับ แล้วปลาก็จะมีตัวตัวโตนะครับ ตัวโตแล้วน้ำนี่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าหนอนเขา จะสะอาดอยู่แล้วนะครับก็คือปลาเขากินนะครับ จะไม่เหมือนกับเราให้หัวอาหารเป็นประเภทเมล็ดนะครับ การให้หัวอาหารเป็นเมล็ดน่ะนะครับ มันจะ ทำให้น้ำก็คือเน่าไวนะครับ ให้หนอนแบบนี้นะครับ ก็ประหยัดลดต้นทุนค่ารายจ่ายเรื่องของหัวอาหารนะครับ ขั้นตอนการเลี้ยงก็ง่าย ๆนะครับ ใช้หัวอาหารนะครับ หัวอาหารไก่นะครับ ทิ้งไว้นะครับ แล้วเขามาไข่นะครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้คัดแยกนะ ผมตักเอามาเลยนะครับ ตัวเล็กก็ยังยังมีเยอะอยู่นะครับ ตัวใหญ่ก็ตกลงข้างล่างนะครับ สำหรับใครที่อยากทดลองเลี้ยงนะครับ ศึกษาดูก่อนนะครับทำน้อยๆไม่ต้องทำเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นการเลี้ยงที่คุ้มค่านะครับง่ายนะครับ ส่วนไข่ที่เหลือ ไข่ที่เหลือที่อยู่ข้างในนะครับอย่างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถขูดเอาแล้วก็ไปอนุบาลนะครับ ไปฟักต่อให้ให้เป็นตัวหนอนอีกทีหนึ่งนะครับเราไปดูขั้นตอนอีกทีหนึ่งครับผม สำหรับไข่ที่แกะออกมาจากไม้นะครับ ที่ ยังไม่เป็นตัวเนาะนะครับก็จะใช้ ของมีคมนะครับ อะไรแข็งๆก็ได้นะครับ ใช้ทำการกรีด กรีดเอาไข่ของเขาออกมานะครับ ใส่ออกมาเบาๆนะครับ แล้วก็วางบนใบตองนะครับ อันนี้เราก็เอาไปอนุบาลต่อนะครับอันนี้ไข่เขายังไม่ฟักเป็นตัวนะครับ ช่วงแรกๆผมซื้อมานะครับผมสั่งออนไลน์มาก็ได้แค่นี้เองนะครับแล้วก็เอามาขยายเพาะพันธุ์ต่อนะครับ อันนี้คือไข่ของหนอนแมลงวันลายนะครับ หลังจากนี้อีกสามวันนะครับ สามวันก็จะเป็นตัวหนอนตัวเล็กๆนะครับแล้วก็เราก็อนุบาลต่ออันนี้คือเหลือจากที่ยังไม่เป็นตัวหนอนนะครับอันนี้เป็นการทำลัดขั้นตอนนะแต่ว่ามันได้ผลนะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอย่างผมนะครับ เพราะว่าผมก็มีงานประจำนะครับ ส่วนหนอนที่เป็นตัวแบบนี้เราก็เอามาให้สัตว์เลี้ยงนะครับเป็นการลดต้นทุนได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าแล้วนะครับ หลังจากที่ขูด เอาทั้งหมดเลยนะครับก็จะรวมกันนะครับ จะมีทั้งที่ฟักเป็นตัวแล้วแล้วก็ยังไม่เป็นตัวนะครับอันนี้คือหนอน หนอนแมลงวันลายนะนะครับที่เขาไข่มาแล้วก็เอาไข่ของเขาเนี่ยจะไปอนุบาลต่อนะครับ สำหรับ อาหารที่เราจะเอามาไว้รอให้หนอน นะครับที่เป็นตัวน้อยๆที่ยังไม่ฟักไข่นะครับก็จะเป็นอาหารหัวอาหารไก่นะครับ ผสมน้ำนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องให้แฉะเยอะนะครับเอาแค่แบบหมาดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้เวลาแค่สองวันนะครับก็จะมาเป็นตัวหนอนแล้ว หลังจากที่เราเอาไข่ ที่มันอยู่ในไม้นะครับ ได้แล้วก็เอามาวางไว้นะครับวางไว้บนที่อาหารที่เราจะ เอามาให้เขากินหลังจากที่เขาเป็นตัวหนอนนะครับ แตกออกมาเป็นไข่เป็นตัวหนอนแล้วก็จะมากินอาหารที่เราวางไว้อย่างนี้นะครับ เขาจะไต่ออกมาเองนะครับ แต่ว่าเราต้องป้องกันก็คืออย่าให้โดนน้ำนะครับถ้าโดนน้ำแล้ว ไข่จะไม่ฟักนะครับ ก็เอาไปไว้ในบ่อเหมือนเดิมครับ สำหรับคนที่พื้นที่ไม่เยอะนะครับก็ทำแบบผมก็ได้นะครับอันนี้เป็นการ ทำพื้นที่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับบ่อปูนนะครับ ส่วนที่อยู่ในกระบะ ในกระมังนะครับอันนี้เป็นตัวที่เราเอามาเทใส่เมื่อกี้นะครับส่วนตัวใหญ่ๆแบบนี้เราก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยงได้แล้วนะครับเนี่ยนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีวิธีลัดขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับการ เลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับเพื่อให้เอาไปเป็นอาหารให้สัตว์เลี้ยงนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ดูแล้วถ้า มีประโยชน์นะครับ เอาไปนำไปใช้ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากทดลองเลี้ยงนะครับเป็นอาหารลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับสำหรับการรับชม ดูแล้วอย่าลืมกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ